จิตคนเรานั้นมันมีดวงเดียวแต่ว่าอารมณ์สัญญากิเลสตัณหามานะทิฏฐิ มันมีมาก จึงได้ปรุงได้แต่งไปตามสังขารมาร มารคือตัวสังขาร จิตมารจิตสังขารนั้นมีหน้าที่ปรุงแต่งอะไรต่อมิอะไรจนจิตใจคนเราลุ่มหลงไปตามสังขารมารกิเลสมาร กิเลสมารมารคือกิเลสกิเลสคือกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะนี่แหละ เมื่อตัวสังขารมารปรุงแต่งคิดนึกไปตามอำนาจกิเลสนั้นก็พาให้จิตใจคนเราหลงไปตาม กิเลสราคะโทสะโมหะ รูปขันธ์ร่างกายของคนเรานี้ก็เป็นมารเรียกว่าขันธมาร ตัวขันธ์สัมธมารนี่แหละ เวลาสังขารมารกิเลสมาร มันมายั่วยุให้จิตใจหลง คือรูปขันธ์ร่างกายของคนเรานี้เวลายังเด็กยังหนุ่มอยู่มันก็มาปรุงแต่งว่า เรายังเด็กอยู่ยังหนุ่มอยู่ ไม่ภาวนาก็ได้ ไม่ทำบุญทำทานอะไรก็ได้ยังเด็กอยู่ มันก็เอามาปรุงแต่งแล้ว เมื่อจิตของผู้ใดไม่ภาวนาให้ดีมันก็หลงไปกับสังขารที่มันปรุงแต่ง สำคัญว่าเราเป็นเด็ก สำคัญว่าเรายังเด็กยังหนุ่ม แล้วมันเด็กหนุ่มที่ไหนเราไม่ได้คิดอ่านพิจารณา เนื้อหนังมังสังตัวตนคนเราอันมาเป็นรูปประขันนี้ ได้มาจากที่ไหน คือได้มาจากบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า บิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าได้มาจากไหนมาจาก พ่อแม่ของพ่อแม่ของเราอีกทอดหนึ่ง มันต่อเนื่องอย่างนี้ไปจนนับไม่ถ้วน เนื้อหนังมังสังที่เราได้มาเนี่ยมันถ่ายเททอดกันมาอย่างนั้น จนนับขึ้นไปทั้งหลังไม่มีที่สิ้นสุดละ มันก็มีอยู่อย่างนี้ แล้วเราจะมาสำคัญผิดคิดว่าเรายังเด็กยังหนุ่มอยู่ไม่ได้ เนื้อหนังมังสังกระดูกเส้นเอ็นมันเอามาตั้งแต่อเนกชาติคือนับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ที่มาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างนี้ ถึงกระนั้นจิตนี้มันก็ยังสำคัญผิดคิดว่า เป็นตัวเราของเรา เมื่ออะไรเกิดขึ้นในร่างกายสังขาร มารกิเลสมันก็พาให้จิตใจเรามายึดมาถือ ว่าเรายังเด็กอยู่ ไม่ภาวนายังหนุ่มแข็งแรงอยู่ยังไม่ภาวนายังไม่ตั้งใจ ลักษณะอาการเหล่านี้แหละท่านว่า มารกิเลสขันธมาร ทีนี้ตัวขันธมารนี่แหละ ถ้ามันอยู่ดีสบายอยู่มันก็เพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมา ว่าตัวเองจะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่มีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้น มันก็หลอกลวงให้หลงอีก ทีนี้เมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงเข้า เอาละทีนี้เป็นทุกข์ ว่าตัวเองจะแตกจะตายเรายังเด็กยังหนุ่มอยู่จะมาตายได้อย่างไร ความตายไม่ต้องการไม่ปรารถนา แม้พระท่านจะสอนว่าให้นึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก เราก็ไม่ค่อยนึกเพราะว่ากลัวมันตายเร็วเข้า อันนี้คือว่าจิตมันหลง เวลาอยู่ดีสบายก็เป็นอย่างหนึ่ง หลอกลวงกันอย่างหนึ่ง เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา จิตใจก็หวั่นไหวสั่นสะเทือน โดยที่ไม่ได้พิจารณาภาวนาไว้ให้ดี ถ้าภาวนาไว้ให้ดีแล้วมันยังไม่แก่ท่านก็ให้นึกว่ามันต้องแก่ไปทุกวันคืนเดือนปีชั่วโมงนาทีวินาที ผลที่สุดมันก็แก่ชราง่อมไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ให้นึกให้ภาวนาไว้เมื่อเวลาถึงคราวนั้นจิตใจเราจะไม่ทุกข์ไม่ร้อน เพราะได้กำหนดพิจารณาไว้ดีแล้ว ว่าเรามีความแก่ความชราความเจ็บไข้และความตาย จิตใจจะไม่ได้ลุ่มหลงมัวเมาเกินไปจะได้เร่งรีบ บำเพ็ญทานการกุศลรักษาศีลภาวนา จนเกิดสติปัญญาวิชาความรู้ในทางพุทธศาสนา ถ้าไม่ประกอบกระทำให้เกิดให้มีอยู่เนืองๆติดต่อกันไปแล้ว จิตนี้ถ้ามันตกไปในฝ่ายลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใน โลกในกิเลสกามในวัตถุกามแล้ว เรียกว่ายกไม่ขึ้น ยกตัวไม่ขึ้นที่จะลุกขึ้นทำความดี ดูแต่เล็กๆน้อยๆที่มันเป็นอยู่ทุกวันคืนนี้ก็รู้ได้ทีเดียวว่า ถ้าวันไหนไม่ค่อยสบาย มันก็อ้างเอาความไม่สบายนั้นมาแก้ ว่าวันนี้คืนนี้ไม่ต้องไหว้พระสวดมนต์ก็ได้เพราะว่าร่างกายไม่ค่อยสบาย ไม่ต้องนั่งสมาธิภาวนาก็ได้ เพราะว่าร่างกายไม่สบาย ถ้านั่งสมาธิภาวนาแล้วความไม่สบายนี้มันจะกำเริบขึ้น เราก็จะถึงซึ่งความแตกความตาย เหล่านี้ทั้งหมดนั่นแหละเรียกว่าตัวสังขารมารมันปรุงมันแต่งรัดไว้หมด ไม่ให้คนเราสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้น จิตใจหลงจิตใจไม่รู้จิตใจเกียจค้านภาวนาก็เชื่อมารเชื่อกิเลส ไม่เชื่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ตั้งหลายพันปีแล้วก็ยังคงที่อยู่ โลกนี้พระองค์ตรัสว่าเป็นทุกข์มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น พระองค์ตรัสว่ามันเกิดมันตายนะโลกนี้ไม่ใช่ จะมาอยู่สบายบนพื้นแผ่นดินนี้ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายเป็นไปไม่ได้ พระองค์สอนว่าให้รีบภาวนาพุทโธให้จิตใจสงบระงับโยในตัวในใจจึงจะมองเห็นได้ ถ้ามันฟุ้งซ่านออกไปภายนอกแล้วมองไม่เห็นแหละมันไกล มันไกลคือว่ามันออกจากร่างกายสังขารไปแล้วมันไกลมันมองไม่เห็น แต่มันปิดบังไว้อย่างหนึ่งไม่ให้คนเรารู้ ไม่ให้รู้เท่ารู้ทัน ให้มันรู้หลงอยู่อย่างนั้นแหละ มันจะได้ใช้ ตัวเราให้มาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่มีที่จบที่สิ้น เกิดมาพบใดชาติใดก็มีแต่เรื่องทุกข์ ทุกข์บางอย่างบางประการมันเกิดขึ้นในตัวในใจของเราก็มี แล้วทุกข์บางอย่างมันเกิดขึ้นจากสิ่งภายนอกกระทบกระเทือนบ้าง หรืออะไรภายนอก ที่ร่างกายสังขารเราได้ รักษาให้ชีวิตเป็นมามามันขาดตกบกพร่องลงไปจิตคนเราก็เป็นทุกข์ ความทุกข์นั้นมันมีอยู่เต็มหมด ทุกขุมขนในร่างกายของคนเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นความสุขความสุขนั้นเราสมมติเอาเราว่าเอาว่ามีความสุขแท้ที่จริงแล้ว ไม่ว่าเราจะเหยียบย่ำไปที่ไหนก็เหยียบย่ำไปในความทุกข์นั่นแหละ อยู่บ้านใดเมืองใดประเทศใดก็ตามคนชาติใดภาษาใดก็ตาม ก็ตกโยในก้อนทุกข์กองทุกข์อันนี้เอง โดยเฉพาะขันธมาร มารคือขันธ์ทั้งห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โลกคือร่างกายขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง รูปอันนี้แหละเวลามันอยู่ดีสบายจิตเราก็มาหลงว่าเราสบายคงไม่เป็นอะไรง่ายๆทีนี้เมื่อมันปุบปับเข้ามาเกิดภัยอันตรายขึ้นได้หลายอย่างหลายประการนับไม่ถ้วน โดยเฉพาะร่างกายมนุษย์คนเหล่านี้เนื้อมันก็อ่อนหนังก็บางกระดูกก็ไม่แข็ง เมื่อมีภัยอันตราย ถึงขั้น ใดขั้นหนึ่ง จะเกิดหักเกิดพังขึ้นมาแล้วกระดูกสามร้อยท่อน มันจะหักพังไป ดังที่เรารู้ในใจเราทุกคนว่า เมื่อเกิดภัยอันตรายขึ้นมาไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ให้เสียชีวิตไปได้ ชีวิตของคนเหล่านี้ท่านจึงว่าห้อยอยู่คล้ายกันกับว่าด้ายเส้นเดียวมัดแล้วก็แขวนอยู่อย่างนั้นแหละ มันจะปุดจะขาดเมื่อใดเวลาใดได้ทุกเวลา เราจะมาสำคัญผิดคิดว่า รอให้มันแก่ชราเสียก่อนหรือรอเมื่อมันเจ็บไข้ได้ป่วยจึงภาวนาพุทโธเอาทีเดียว หรือว่าถึงเวลา ตายแล้วก็ภาวนาเอาเวลานั้นก็ได้ อันนี้มันลูกหลอกของมารอย่าไปเชื่อไปหลง ให้เราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนานึกน้อมไว้ในใจของเราให้มันคล่องแคล่วว่องไว เมื่อเหตุการณ์ใดๆกระทบตากระเทือนหูขึ้นมาจิตใจมันจะได้ กำหนดทันพิจารณาทัน